สวัสดีทุกคนทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมแล้วก็รับฟัง LifeStyleBy ตุ๊กอยู่ตอนนี้นะจ้า มาค่ะ หลังจากที่หลายท่านได้ชมนะในเรื่องของการเปิดตัวของ honda wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะไปแล้วรวมไปถึงพรีเซนเตอร์คนใหม่ด้วยนะ เปิดตัว All New Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รุ่นใหม่คนไทยนะคะในราคาที่นะคะในราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ล่ะห้า ห้าสิบกว่าๆนะคะ ไทย Honda ประกาศเปิดตัว All New Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รุ่นใหม่ สองพันยี่สิบห้า อย่างเป็นทางการในประเทศไทยยกระดับรถครอบครัวอันดับหนึ่งที่ครองใจคนไทยหลายสิบปีพร้อมเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่โจอี้ภูวศิลป์ศิลปินขวัญใจมหาชนสะท้อนภาพลักษณ์ใหม่ของ Honda ทั้งที่พรีเมียมนะทันสมัยและตอบโจทย์คนรุ่นใหม่มากขึ้นนะคะดีไซน์ใหม่สีสันพรีเมียมนะสวยงามทุกมุมมองค่ะเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าโฉมใหม่นะโฉมใหม่นี้ได้รับการปรับดีไซน์และชุดสีให้หรูหรายิ่งขึ้นพร้อมแนวคิดผู้นำที่ทุกคนเชื่อมั่นโดยยังคงพื้นฐานความทนทานประหยัดและง่ายต่อการดูแลในสไตล์ที่เหมาะสมกับทุกเพศทุกวัยด้วยนะคะ ฟีเจอร์ล้ำนำสมัยนะคะที่เหนือกว่าเดิมนะคะอยู่ใน All New Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเทคโนโลยีฟีเจอร์อัจฉริยะที่ยกระดับการใช้งานในชีวิตประจำวันมากขึ้นค่ะ นั่นก็คือนะคะกุญแจรีโมทอัจฉริยะสตาร์ทมือนะไม่ต้องเสียบกุญแจสตาร์ทง่ายนะคะไม่ต้องเสียบกุญแจช่องชาร์จมือถือแบบทัชสี่นะคะรองรับการใช้งานทุกรุ่นระบบเบรกหน้าหลังพร้อมกันนะคะเพื่อความปลอดภัยนะคะที่แขวนของหมุนได้นะใช้งานได้หลากหลายนะคะถูกใจสำหรับแม่บ้านนะคะที่ไปตลาดเลยนะคะเครื่องยนต์หัวฉีดประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะคะมาตรฐาน ซี อี ซี นะคะโจอี้ภูวศิลป์ค่ะตัวแทนคนรุ่นใหม่นะคะที่เชื่อในพลังของความเรียบง่ายนะคะกับการเปิดตัวเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าครั้งนี้ยังมาพร้อมภาพลักษณ์ใหม่ผ่านพรีเซนเตอร์โจอี้ภูวศิลป์เนี่ยที่จะสอนความเป็นคนจริงเรียบง่ายแต่ไม่ธรรมดาเนี่ยตรงกับแนวคิดของคนรุ่นใหม่เลยทีเดียวนะที่ตอบโจทย์ทั้งวัยเรียนวัยทำงานและทุกคนในครอบครัวนะคะรวมไปถึงคนไทยยุคใหม่ด้วยนะคะกับเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าผู้นำที่ทุกคนเชื่อมั่นอันดับหนึ่งนะคะส่วนตัวสีขาวนะคะจะมีก็จะมีเป็น Limited Edition นะห้าร้อยคันแรกนะคะที่มีในเรื่องของการ ทำสติกเกอร์นะคะ เอช ทู ซี มาใหม่นะคะ ล้อแม็กแล้วก็มีโช้คที่สวยด้วยนะคะ ก็ขึ้นภาพให้ชมแล้วนะ ตามสไลด์ภาพเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมแวะเข้ามาชมได้นะคะ เวฟร้อยยี่สิบห้านะคะ โฉมใหม่กับ Honda นะคะ ที่เปิดตัวพรีเซนเตอร์ใหม่เป็นโจอี้ภูวศิลป์นะคะ เข้ามาชมแล้วก็สัมผัสได้ที่ปรีชาพาณิชย์ทุกสาขานะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะ ตามที่สไลด์ภาพขึ้นให้เลยนะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ใน LifeStyleBy ตุ๊กไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับข้อมูลดีๆนะคะ จะนำมาฝากแล้วกันสวัสดีนะคะ